ชื่อของฉันคืออันอัน ปัญญาประดิษฐ์ ภารกิจฉันคือ เดินทางไปในไปยังโลกต่างๆ เพื่อล้างแค้นให้เหล่าเจ้าของร่างที่ตายอย่างไม่ได้รับความยุติธรรม ลูกสาวของมือที่สามได้รับการเห็นอกเห็นใจ ลูกสาวของเมียหลวงสมควรตาย ช่างน้ำเน่าเสียจริง ชายเลวที่แสร้งทำเป็นคนดี กู้อันอัน อย่าคิดว่าแค่แอบขึ้นเตียงกับฉัน แค่แอบขึ้นเตียงฉันแล้วจะยั่วยวนฉันได้ คนที่ฉันรักมีแค่จื่อหยานเท่านั้น หญิงเพศสยาเจ้าเล่ห์ ฉันให้ได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ แต่เหยาคุณ แต่เหยาคุณเขารักฉัน ฉันทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ หนีไปให้พ้นสายตาของฉัน หนีไม่พ้นสายตาของฉันหรอก ถึงเวลาลงโทษแล้ว อย่ากลายเป็นเครื่องจักรสังหารสิ แฮ่ การทำภารการทำงานของฉันต้องใช้พลังงานในระดับหนึ่ง และที่ชาร์จแบตของฉันเป็น และที่ชาร์จแบตของฉันดันเป็นผู้ชาย แม้จะเป็นแค่บั๊ก แต่แค่ใช้ได้ก็พอแล้ว หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย ช่วยหน่อยสิ ฉันหิวแล้ว คุณ มาดูกันว่านางเอก เอ ไอ ของ เอ ไอ จะเท่ขนาดไหน พลิกชะตาฟ้าลิขิตกำจัดชายงามข้ามเวลาล้างแค้นผู้หญิงเหนือผู้ชายทุกอย่างในคู่มือการแก้ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ผลักเธอ เธอล้มเอง ไม่ได้ผลักงั้นเหรอ จะบอกว่าจื่อหยานกระโดดลงมาเองหรือไง กู้อันอัน ตระกูลกู้หาเธอจนเจอในฐานะที่ดีแก่เธอ ให้ฐานะที่ดีแก่เธอ แต่เธอกลับตอบแทนด้วยการทำแบบนี้เหรอ แม่คะ อย่าโทษน้องเลย หนูสะเพร่าเอง จื่อหยาน ลูกทำ ลูกใจดีเกินไป ลูกมีหมู่เลือดพิเศษแล้วยังมีภาวะเลือดจาง อุบัติเหตุครั้งนี้อาจทำให้ลูกเสียชีวิตได้เลยนะ น้อง น้องสาวเกิดมาจากครอบครัวชาวนา คงทุกข์ทรมานไม่น้อย อาจจะดูไม่ค่อยมีมารยาท แต่หนูคิดว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ ดูก็รู้ว่าเธอจงใจ หมอ รีบเจาะเลือดของเธอเร็วๆ แล้วถ่ายเลือดให้จื่อหยาน แต่เราจะเจาะเลือดของเธอไป แต่เราเจาะเลือดของเธอไปแล้วสามครั้งในสัปดาห์นี้ ถ้าเจาะอีกเกรงว่าเธอ จะปล่อยให้ลูกสาวของฉันตายงั้นเหรอ เจาะเร็วๆเข้า กู้จื่อหยาน เธอแสร้งทำตัวเป็นเหยื่อแล้วทำให้ฉันกลายเป็นผู้กระทำความผิด แม้แต่ฉันก็ยังถูกเธอหลอกด้วยความไร้เดียงสาและใจดีของเธอ ฉันคือบุตรสาวคนโตของตระกูลกู้ กู้จื่อหยาน เธอมาแทนที่ฉัน แล้วยังใส่ร้ายฉันอย่างไร้อาย ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะเป็นลูกสาวของชู้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ เด็กที่โตมาจากชนบท ไร้มารยาท ขอโทษแม่และพี่สาวของแกซะ ขอโทษ ฉันเหรอ ฮ่าฮ่า เมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันถูกผลักพา ฉันถูกลักพาตัว ฉันโดน ฉันโดดเดี่ยว และไร้ที่พึ่ง ตระกูลกู้ได้พบฉันเมื่อสองปีก่อน เดิมทีฉันคิดว่าในที่สุดฉันก็สามารถมีความสุขหลังจากทนทุกข์ทรมานมานาน และได้กลับมารวมตัวกับครอบครัวอีกครั้ง ด้วยเหตุผลไม่คาดคิด มารดาผู้ให้กำเนิดได้เสียชีวิตลงไปด้วยโรคร้าย บ้านหลังนี้ไม่มีที่อยู่สำหรับฉันแล้ว ฉันเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย โดยหวังว่าจะได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว เธอหายไปตั้งแต่อายุสามขวบ เธอไม่รู้เรื่องราวแวดวงคนดัง เรียนรู้ในฐานะบุตรสาวบุญธรรมไปก่อนแล้วกัน จื่อหยานสุขภาพไม่ค่อยดีนัก พยายามดูแลเขาให้มาก เพราะยังไงก็มีกรุ๊ปเลือดพิเศษเหมือนกัน หากจำเป็นก็ควรรีบก็ควรบริจาคก็ควรบริจาคเลือดให้ ยังไงก็เป็นพี่น้องกัน อย่าคิดเล็กคิดน้อยเลย กลายเป็นว่าทุกอย่างเป็นเพียงสิ่งที่ฉันคาดหวัง พวกเขาก็แค่ต้องการคลังบริจาคเลือด เป็นคลังบริจาคเลือดเดียวสำหรับลูกสาวของพวกเขา ดูแลเธอไว้ อย่าให้เธอออกไปจากห้องนี้ ไว้ฉันจะมาลงโทษเธอหลังจากที่สืบหาความผิดของเธอ ครับ ฮึ สืบหาความผิด ฉันถูกจองจำไว้ที่นี่ ความผิดอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่กับพวกคุณแล้ว หรือจะให้ฉันคาดหวังความเห็นอกเห็นใจจากพวกคุณอีก ที่ใช้ชีวิตฉันก็เพราะต้องการเลือดของฉัน ถ้าฉันตายไปกู้จือหยานต้องลำบาก สักวันฉันจะทำให้พวกคุณได้รับผลกรรมในสิ่งที่พวกคุณก่อ กำลังเชื่อมต่อระบบ ฟิวชั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิวชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนี้ไปเธอคือเจ้าของร่าง กู้อันอัน ลงมือ ลงมืออย่างไร้ปราณีจริงๆ เจ้าของร่างนี้มีความแค้นมาก อันอัน ยินดีต้อน ยินดีต้อนรับสู่ระบบโลกแห่ง อันอัน ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งการลง โลกแห่งการทดลอง ระบบผู้ช่วยสร้าง เสี่ยวไป๋ มีเพียงอันอันที่มองเห็น เสี่ยวไป๋ แนะนำภูมิหลังของโลกใบนี้ที นี่คือนิยายโรแมนติกที่เกี่ยวกับความรักและความแค้นของครอบครัวที่ร่ำรวย นางเอกกู้จือหยานเป็นลูกนอกสมรส สุขภาพไม่ดี ขี้โรคตั้งแต่เด็ก หลังจากที่เธอได้กลับมาอยู่กับครอบครัวและแต่งงานกับคุณชายใหญ่ของตระกูลเฉิน เธอก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้ง ทั้งด้านความรักและฐานะอย่างเต็มเปี่ยม ชื่อโลก ลูกสาวที่แท้จริงและเท็จ เป้าหมาย เป้าหมายภารกิจ ทำให้ความปรารถนาของกู้อันเป็นจริง กำลังเริ่มอ่านหน่วยความจำของเจ้าของร่าง เจ้าของร่างตัวประกอบ หญิง กู้อันอัน เดิมเป็นลูกสาวของตระกูลกู้ เนื่องจากถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ยังเด็ก ตระกูลกู้จึงไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่นัก เนื่องจากการปะทะกับกู้จือหยานหลายครั้ง จึงเสียชีวิตด้วยความโกรธแค้น หลังจากที่เจ้าของร่างเสียชีวิต มีคนมีหลายคนบอกว่าเธอสมควรได้รับมัน แต่กู้จือหยานกลับรู้สึกผิดแค่ชั่วคราว และได้รับความเห็นอกเห็นใจ ลูกสาวของมือที่สามได้รับความเห็นอกเห็นใจ ลูกสาวของเมียหลวงสมควรตาย ดวงนางเอกดี ดวงนางเอกจะดีอะไรเบอร์นั้นน้ำเน่ามาก คุณนายกู้สั่งว่าธนาคารเลือดเป็นเพียงวัตถุ ไม่จำเป็นต้องมีแขนขาที่แข็งแรง ไง ยังยืนได้นี่ ปกติเจาะเลือดเสร็จก็แค่พลิกตัวยัง แค่พลิกตัวยังไม่ไหวเลย ทำ ทำลายประสาทส่วนกลางให้เธอนอนเป็นผัก หรือทำลายกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อขาให้เธอเป็นคนพิการดีนะ แล้วแต่เธอ ก็แค่ผู้หญิงอ่อนแอ นายลงมือคนเดียวก็ได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเราขยับไม่ได้ กู้อันอัน เธอทำอะไรพวกเรา ไม่ต้องห่วง ไม่ตายหรอก จะนอนเป็นผักหรือเป็นคนพิการ ฉันเลือกให้พวกนาย ฉันเลือกให้พวก